เราสองคนหนีกันเถอะ
พวกอีเนี่ยนะฝีมือไม่เบาเลยข้างขวยบอยเอาว่ะ
ก็พวกอีเป็นศิษย์เอกของอัวและจะไม่เก่งได้ยังไง
ไม่ค่อยคุยเลยนะ ถ้ามั่นใจขนาดนั้นน่ะใครนะที่ไปบงเจ้าที่ศาลเจ้าให้ประทังพองคุ้มครองพวกอี
<laughs> ว่าเอง
ลูกอาช้างอีเก่งทุกคนเลยนะ อีแสดงดีได้ไม่แพ้อาช้างกับอาชินเลยนะ
ก็ให้มาดูลูกสะใภ้ไม่ได้มานั่งดูงิ้วซะหน่อยนึง
ก็ดูไปพร้อมๆกันนั่นแหละ
อาเพ้ง ว่ายังไงตัดสินใจได้หรือยังว่าจะเลือกใคร